สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องคนมนต์เวท EP 2 เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ในโรงเรียนมีนักเรียนโดนเล่นของใส่ทีละคน โดยเริ่มจากนักเรียนที่มีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียน และก็ต่อด้วยอันดับ2จนมาถึงฟาที่ได้คะแนนเป็นอันดับ3แต่ฟาก็เริ่มไหวตัวทันแล้วก็ตามหาความจริง โดยที่มีครูอาจิน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ปลอมตัวเข้ามาเป็นครูเพื่อจับคนร้ายที่เล่นของในโรงเรียน และครูอาจินก็ได้ถอดของออกจากตัวฟาให้แล้ว และมีเงื่อนไขว่าฟาต้องมาอยู่กับเขา เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่ฟาขนข้าวของมาอยู่ที่ห้องของครูอาจิน ครูอาจินให้ฟานอนที่โซฟา แล้วก็ตั้งกฎว่าอยู่ด้วยกันห้ามสงสัย ห้ามตั้งคำถาม และก็เอาสายสิญจน์มากั้นเขตแบ่งแยกพื้นที่กับฟา ฟาที่เหมือนจะกลัวผีก็ไม่กล้าเข้าไปในเขตของครูอาจิน เพราะว่ามีแต่หุ่นปั้นเครื่องบูชาเต็มไปหมดเช้าวันต่อมาฟ้ากับครูอาจินก็ออกไปโรงเรียนพร้อมกัน แต่ครูอาจินจอดให้ฟ้าลงไกลๆโรงเรียน เพราะว่าคนอื่นจะได้ไม่เห็น ก่อนฟ้าจะเดินไปครูอาจินก็เอาสร้อยมาใส่ให้กับฟ้า แล้วก็บอกให้ฟ้าใส่ติดตัวไว้ตลอด ระหว่างนั้นเองก็มีกลุ่มนักเรียนห้องเดียวกับฟ้า มาแอบถ่ายรูปฟ้ากับครูอาจินได้ ตัดมาที่ห้องเรียนเพื่อนๆก็พากันลุมถามฟ้าว่าเรื่องราวเป็นยังไง ฟ้ากับครูอาจินเป็นอะไรกันฟ้าก็ปฏิเสธใหญ่ เพื่อนเลยบอกว่าฟ้าตีสนิทกับครูอาจินเพื่อที่จะได้เกรดดีๆใช่ไหม ทันใดนั้นเองครูอาจินก็เดินเข้ามา บอกกับฟ้าว่าถ้าจะเมาส์กันขนาดนี้ ให้ฟ้าบอกความจริงไปเลย พูดพร้อมกับยื่นแซนด์วิชให้ฟ้า บอกว่าฟ้าลืมแซนด์วิชเอาไว้น้าก็เลยเอามาให้ ฟ้าที่ไม่ทันตั้งตัวก็งงเป็นไก่ตาแตก ครูอาจินก็หันไปบอกทุกคนว่าเขากับฟ้าเป็นน้าหลานกัน แต่ผอ.ไม่อยากให้บอกใคร เพราะว่ากลัวคนอื่นจะดูไม่เท่าเทียม และก็บอกว่าเที่ยงนี้ให้ฟ้าไปหาเขาที่ห้องพักครูด้วย เขาจะคุยเรื่องเอกสารที่บ้าน ก่อนจะออกไปก็หันมาบอกฟ้าอีกว่าให้ตอบไลน์แม่ด้วยนะฟ้าก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดู ก็เห็นข้อความเสียงของแม่จริงๆ แม่ส่งข้อความมาบอกกับฟ้าว่าเขาคุยกับน้าอาจินแล้วให้ฟ้าช่วยดูเรื่องอาหารการกินให้น้าอาจินด้วย แล้วก็บอกว่าอย่าสร้างปัญหาอะไรให้น้าอาจินนะ ถึงจะเป็นญาติกันแต่ก็ไม่ได้มีอภิสิทธิ์อะไร เพื่อนๆที่ได้ยินเสียงของแม่ฟ้าก็พากันเชื่อหมด หลังจากนั้นฟ้าก็ไม่รอช้า รีบไปหาครูอาจินที่ห้องทันที ถามครูอาจินว่าทำอะไรกับแม่ของเธอ แม่เธอไม่มีทางพูดแบบนั้นแน่ๆ เพราะแม่ไม่รู้ว่าเธอต้องมาอยู่กับครูอาจิน ครูอาจินบอกว่าเรื่องมันบานปลาย เขาก็ต้องหาทางแก้ และวิธีที่ครูอาจินใช้กับแม่ฟ้าก็คือสะกดจิตนั่นเอง ฟ้าที่รู้แบบนั้นก็โมโห โกรธครูอาจินใหญ่ เพราะว่ากลัวแม่จะเป็นอันตราย ครูอาจินก็บอกฟ้าว่าอย่าคิดว่ามันอันตรายสิ ไสยศาสตร์ที่ไม่อันตรายก็มี ฟาโกรธจัดผลักไหล่ครูอาจิน บอกครูอาจินว่าถ้าไม่เคยโดนกับพ่อแม่ของตัวเอง ก็อย่ามาพูดชุ่ยๆแบบนี้ ที่ครูอาจินทำอยู่มันล้ำเส้นมาก ถึงจะไม่ใช่ครูจริงๆ ก็ช่วยทำตัวให้มีจรรยาบรรณหน่อย ครูอาจินที่โดนฟาดุอยู่ก็ตัวสั่น เอากรรไกรปักลงที่โต๊ะเพื่อให้ฟาหยุดพูด และฟาก็หยุดจริงๆ ครูอาจินบอกฟาว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ ที่ปลอมตัวเข้ามาในโรงเรียนเพื่อจับคนร้าย และก็ย้ำกฎกับฟาว่าห้ามสงสัยห้ามตั้งคำถาม ให้ฟาเงียบได้แล้ว ฟาที่ตกใจกลัวก็ถึงกับปิดปากสนิท ครูอาจินก็เปลี่ยนจากบทโหดเข้าโหมดปกติ บอกแผนทั้งหมดกับฟาว่าเขาจะไปไล่ปัดเป่าตามสถานที่ในโรงเรียน ส่วนฟาให้ไปจับตาดูรายชื่อคนที่มีผลสอบวัดระดับของการสอบล่าสุด เขาคิดว่าคนร้ายเป็นแค่มือสมัครเล่น เพราะสมัยนี้แค่เล่นอินเทอร์เน็ตเก่ง ก็หาของไสยศาสตร์พวกนี้ได้แล้ว ถ้าฟาสังเกตดีๆที่คนร้ายใช้ไม่ได้ advance อะไรเลย ส่วนมากก็แค่ทำให้เห็นภาพหลอน ไสยศาสตร์จะแรงไม่แรงขึ้นอยู่กับของ3อย่าง คือ 1 วัตถุ 2 จิตของคนเล่น และ 3 สถานที่ เรื่องผีอาถรรพ์ในโรงเรียนมีทุกที่ทุกโรงเรียน แต่ที่นี่อาจจะหนักและแรงมาก เลยทำให้ของที่คนร้ายเล่นมีพลังมากกว่าปกติ เขาเชื่อว่าเหยื่อและคนร้ายอยู่ในรายชื่อคนสอบพวกนี้ ถ้าทุกอย่างเป็นไปอย่างที่เขาคิด อย่างน้อยคนร้ายก็จะต้องทำอะไรในโรงเรียนนี้ไม่ได้ และก็จะเหลือแค่จับตัวคนทำให้ได้ ถึงแม้จะน่าเสียดายก็ตาม ฟ้าถึงกับงงว่าน่าเสียดายเรื่องอะไร แต่ครูอาจินก็ไม่ยอมบอกไล่ให้ฟ้ากลับไปเรียน ส่วนแผนทั้งหมดจะเริ่มกันตอนเย็นนี้หลังเลิกเรียน หลังจากที่ครูอาจินออกไป ฟ้าก็นั่งดูรายชื่อนักเรียน จนไปเจอชื่อคนหนึ่งชื่อว่ากลัดลัด อยู่ต่อจากชื่อของฟ้าได้คะแนนเป็นอันดับ4 และฟ้าก็นึกถึงนักเรียนสาวคนหนึ่งที่ถ่ายคลิปเล่นกับเธอ และดูเหมือนจะสนิทกับเธอมาก ฟ้าเรียกเธอว่าน้ำทราย ทันใดนั้นเองที่หน้าประตูก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมายืน เหมือนท่องอะไรสักอย่างอยู่ ภาพตัดมาที่น้ำทรายนั่งอยู่ในห้องเรียนคนเดียว โดยที่ฟ้ายืนแอบมองอยู่หน้าห้อง พอเพื่อนๆของน้ำทรายมา ฟ้าก็เดินออกมาจากหน้าประตูตรงนั้น และอยู่ๆฟ้าก็ไอออกมาเป็นน้ำแดงเต็มไปหมด และก็หยิบเศษกระจกออกมาจากปาก ฟ้าทรุดลงกับพื้น น้ำแดงไหลเต็มไปหมด และน้ำทรายก็เดินเข้ามาเรียกฟ้า พอฟ้าหันไปก็เห็นมือออกมาจากตัวน้ำทรายยั้วเยี้ยไปหมด และมือนั้นก็กำลังจะทำร้ายน้ำทราย น้ำทรายตะโกนเรียกให้ฟ้าช่วยเธอด้วย ฟ้าก็ได้แต่ตะโกนร้องว่าอยา ก่อนที่ฟ้าจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาบนโต๊ะเรียน สักพักครูอาจินก็โทรเข้ามาบอกให้ฟ้าทำตามแผนได้เลย เขาจะเริ่มทำพิธีปัดเป่าแล้ว ครูอาจินที่ทำพิธีอยู่ก็ไปเจอกับหุ่นฟางในตู้เก็บของเข้า พอครูอาจินหยิบหุ่นอันนั้นออกมา ไฟในโรงเรียนก็ติดติดดับดับลมพัดแรงไปหมด ทางด้านฟ้าก็โทรหาน้ำทราย ถามน้ำทรายว่าอยู่ไหนเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้มีเหตุการณ์แปลกๆ อาจารย์ก็เลยให้เธอโทรเช็คเพื่อนว่าเป็นยังไงกันบ้าง น้ำทรายก็ถามว่าเพราะว่าเธอเกรดดีด้วยใช่ไหม ฟ้าก็เลยเป็นห่วงเธอ ฟ้าที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามน้ำทรายทันที ว่าน้ำทรายก็รู้สึกเหมือนเธอใช่ไหม น้ำทรายบอกฟ้าว่าไม่ต้องห่วงเธอหรอก เธออยู่บ้านแล้ว แต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงนักเรียนเข้ามาทักน้ำทราย ว่ายังไม่กลับบ้านอีกหรอ ฟ้าก็เลยรู้ทันทีว่าน้ำทรายโกหกว่ากลับบ้านแล้ว น้ำทรายเลยบอกฟ้าว่ามีคนส่งจดหมายแปลกๆมาให้เธอ บอกให้เธอมาเจอที่ห้องดนตรี เธอก็เลยจะมาดูเผื่อจะได้หลักฐานอะไร ฟ้าก็ห้ามไว้ น้ำทรายก็เลยว่าฟ้าจะสืบเรื่องนี้คนเดียวหรอ ไม่ต้องห่วงเธอหรอก เดี๋ยวเธอจะรีบไปรีบกลับ อยู่ๆประตูห้องที่ฟ้าอยู่ก็ปิดดังปั้ง จนฟ้าตกใจ พอเรียกน้ำทรายน้ำทรายก็วางสายไปแล้ว ทางด้านน้ำทรายก็เดินเข้าไปในห้องดนตรีที่มืดๆ ส่วนฟ้าก็รีบวิ่งมาที่ห้องดนตรีเพื่อที่จะไปดูน้ำทราย แต่ระหว่างทางเธอก็หันไปเห็นคัทเอาท์ที่ถูกปิดอยู่ ฟ้าก็เลยเดินไปเปิดมันขึ้น และไฟในห้องดนตรีก็เปิดขึ้น น้ำทรายเงยหน้าขึ้นไปมองด้านบน ก็เห็นเหมือนคนใส่ชุดไทยห้อยคออยู่ น้ำทรายตกใจกรี๊ดเสียงดังลั่น ฟ้าที่ได้ยินเสียงเพื่อนกรี๊ดก็รีบวิ่งไปหาน้ำทรายทันที ไปถึงก็เจอน้ำทรายนั่งร้องไห้กลัวอยู่ที่พื้น และที่น้ำทรายเห็นก็เป็นแค่หุ่นนั่นเอง สักพักครูอาจินก็วิ่งตามเข้ามา และครูอาจินก็หันไปเห็นผู้หญิงคนนึงวิ่งผ่านห้องไป ครูอาจินรีบตามออกไปแต่ก็ไม่ทัน ที่ห้องครูอาจิน ครูอาจินบอกฟ้าว่าที่ห้องดนตรีเขาเช็คแล้วไม่มีอาถรรพ์อะไร หุ่นก็ไม่มีอะไร คนร้ายน่าจะแค่ขู่ให้กลัวเฉยๆ น้ำทรายปลอดภัยแน่นอน ครูอาจินถามฟ้าว่าสนิทกับน้ำทรายด้วยหรอ ฟ้าเลยเล่าให้ฟังว่าเธอสนิทกับน้ำทรายตอนม.4 แต่พอขึ้นม.5 ม.6 ก็ห่างๆกันไป ครูอาจินบอกว่าตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าเป้าหมายของคนร้ายคือคนที่เรียนดี ตอนนี้เรื่องเกรดคือเรื่องที่สำคัญที่สุด เขาเตรียมแผนใหม่ไว้แล้ว ในไลน์กลุ่มโรงเรียน นักเรียนก็พากันแชร์เรื่องที่โรงเรียนจัดติวด่วนในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ นักเรียนทุกคนก็พร้อมใจกันที่จะไปติว ใครมีนัดก็พร้อมที่จะยกเลิก และนี่ก็คือแผนของครูอาจินนั่นเอง เขาขอผอ.ให้มีการสอนพิเศษที่โรงเรียน โดยให้ครูเก่งๆมาเฉลยแนวข้อสอบโดยเฉพาะ เด็กที่อยากได้คะแนนดีๆก็ต้องมาแน่นอน รวมถึงตัวคนร้ายด้วย เขาก็เลยให้ฟ้าแฝงตัวเข้าไปนั่งเรียน แล้วก็จับตาดูนักเรียนที่มีพิรุธ ส่วนเขาจะไล่ปัดเป่าในโรงเรียนให้หมด ตัดมาวันเรียนพิเศษ ฟ้าไล่เช็ครายชื่อคนที่มาเรียนพิเศษ ซึ่งก็มาครบตามในใบรายชื่อที่ครูอาจินให้เอาไว้ แต่จนถึงเวลาพักฟ้าก็ยังไม่เจออะไรที่ผิดปกติ แต่อยู่ๆเธอก็เอะใจขึ้นมาว่าวิชาที่เธอเรียนเมื่อเช้าเป็นวิชาเคมี นักเรียนทุกคนต้องเป็นนักเรียนสายวิทย์ แต่ตอนนั่งเรียนมีนักเรียนอยู่หนึ่งคนที่ไม่ได้เรียนสายวิทย์และเข้ามานั่งเรียนทำไม กลับมาในห้องเรียนรอบนี้ครูอาจินเข้ามานั่งอยู่ด้วย และทั้งสองคนก็จับตาดูนักเรียนคนนั้น ครูอาจินส่งประวัติให้ฟ้าดูว่าเด็กคนนั้นเรียนอยู่ศิลป์ฝรั่งเศส และครูอาจินก็บอกฟ้าว่าอย่าหันหลังไปนะ เด็กนักเรียนคนนั้นมองอยู่ ฟ้าก็เลยปิดหน้าจอโทรศัพท์ ส่องไปที่นักเรียนคนนั้นก็เห็นว่าเธอโดนมองอยู่จริงๆ ฟ้าถามครูอาจินว่าจะเข้าไปจับเลยไหม แต่ครูอาจินบอกหลักฐานยังไม่พอ ให้ฟ้าใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งแพนิค อยู่ๆเด็กคนนั้นก็เดินเข้ามาหาครูอาจิน แล้วก็บอกว่าเธอปวดท้องขอไปห้องพยาบาล ฟ้าก็รีบลุกขอไปห้องน้ำแล้วก็ตามเด็กคนนั้นไป ครูอาจินก็รีบตามฟ้าออกมาแต่ฟ้าก็ไม่ฟังที่ครูอาจินเรียกไว้สักนิด เข้าไปตามหาเด็กคนนั้นในห้องน้ำทันที ฟ้าที่ไล่หาทีละห้องทีละห้อง อยู่ๆก็โดนผู้หญิงคนนั้นลากเข้าไปในห้องน้ำ ฟ้ากรีดเสียงดังลั่น ครูอาจินได้ยินก็รีบวิ่งตามมา ครูอาจินตะโกนถามว่ามีใครอยู่ในห้องน้ำไหม ถ้าไม่ตอบเขาจะพังประตูเข้าไปแล้วนะ ในห้องน้ำผู้หญิงคนนั้นก็เอามือปิดปากฟ้าเอาไว้ แล้วบอกฟ้าว่าไม่ต้องกลัว เธอจะช่วยฟ้าเอง ครูอาจินก็เลยนับ1 2 3จะพังประตูเข้าไป แม่สาวพิลึกก็เลยเปิดประตูแล้วก็ฉีดน้ำใส่ครูอาจิน ไม่พอยังเดินเข้าไปเตะไข่ครูอาจิน จนครูอาจินลงไปนั่งกองอยู่ที่พื้น ก่อนจะท่องคาถาพึมพำ เอาข้าวสารเสกใส่ครูอาจิน ฟ้าก็พยายามห้าม หลังจากนั้นทั้ง3คนก็มานั่งคุยกัน ในสภาพที่ครูอาจินเปียกโซกเหมือนลูกหมาตกน้ำ แม่สาวคนนี้เธอชื่อว่ายี่หวา อยู่ห้องม 6/5 เป็นหัวหน้าชมรมวิจัยเรื่องลี้ลับในโรงเรียน ซึ่งชมรมนี้มีสมาชิกทั้งหมด1คนถ้วน นั่นก็คือตัวเธอเอง ยี่หวาขอโทษครูอาจินใหญ่ เพราะว่าเธอคิดว่าครูอาจินคือคนร้ายที่ทำเรื่องแปลกๆในโรงเรียนช่วงนี้ที่เธอคิดแบบนี้ เพราะว่าครูอาจินชอบทำตัวลับๆล่อๆ ชอบอยู่กับฟ้า2ต่อ2 เขาเลยคิดว่าครูจะล่อลวงฟ้า ฟ้าถึงกับขำออกมา ยี่หวาก็เลยถามเรื่องที่เกิดขึ้น ว่าเป็นเพราะมีคนเล่นของในโรงเรียนจริงๆใช่ไหม ฟ้าก็รีบตอบว่าใช่ แต่ครูอาจินก็บอกว่าไม่ใช่ แล้วก็บอกให้ฟ้าหยุดพูด ฟ้าก็เลยบอกว่ายี่หวาอาจจะช่วยอะไรเราได้ และสุดท้ายครูอาจินก็ต้องยอมฟ้า ให้ยี่หวาช่วยตามหาหลักฐานพอครูอาจินออกไป ฟ้าก็ชวนยี่หวาโดดติววันนี้ ยี่หวาถึงกับงงว่าเด็กเรียนแบบฟ้าเนี่ยนะ จะมาชวนเขาโดดติว ทั้งสองคนก็พากันมาหาหนังสือเกี่ยวกับไสยศาสตร์อ่าน ยี่หวาเล่าให้ฟ้าฟัง ว่าตั้งแต่เธอมาสนใจเรื่องไสยศาสตร์ เพื่อนเธอก็หายไปทีละคนสองคน เพราะว่าทุกคนมองเธอน่ากลัว ฟ้าก็บอกว่าเธอเข้าใจคนอื่นนะ เพราะเรื่องนี้มันน่ากลัวจริงๆ ยี่หวาเลยถามฟ้าย้ำว่ามีคนเล่นของในโรงเรียนจริงๆใช่ไหม และก็อ้อนวอนให้ฟ้าบอกเธอมาเธอจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับสุดท้ายฟ้าก็ยอมเล่าให้ฟังว่ามีไสยศาสตร์จริงๆแต่มากสุดคนร้ายก็ทำได้แค่เห็นภาพหลอนตัดมาที่ครูอาจินยังตามปัดเป่าในโรงเรียนอย่างจริงจังจนไปเจอกับโต๊ะโต๊ะหนึ่งที่มียันเขียนเอาไว้เป็นยันเดียวกับที่ปรากฏในโรงเรียนเวลาเกิดเรื่องครูอาจินก็เลยลองกางแผนที่โรงเรียนดูและก็ลากปากกาตามจุดที่เจอของไสยศาสตร์พอลากเสร็จก็เป็นรูปเดียวกับยันแล้วก็ไปจบที่ป่าหลังโรงเรียนครูอาจินเห็นแบบนั้นรีบวิ่งไปทันทีกลับมาที่ยี่หวากับฟ้ายี่หวาบอกว่าเธอคิดว่าครูอาจินเป็นพวกอีนิกมาฟ้าก็สงสัยว่าอีนิกมาคืออะไรแต่ยังไม่ทันจะได้คำตอบทันใดนั้นเองยี่หวาก็อ้าปากค้างตาเหลือกลงไปดิ้นอยู่ที่พื้นฟ้าตกใจเรียกยี่หวาใหญ่แต่ยี่หวาก็ไม่รู้สึกตัวทางด้านครูอาจินที่ตอนนี้วิ่งมาถึงป่าหลังโรงเรียนก็เจอยันอันใหญ่อยู่ที่ต้นไม้กลางป่าส่วนในห้องเรียนระหว่างที่ทุกคนนั่งติวกันอยู่อยู่ๆก็มีอีกาบินมาชนกระจกจนม่องเท่งและอยู่ๆข้าวหอมก็อ้วกออกมาจนคนในห้องเรียนตกใจแต่ไม่ใช่แค่ข้าวหอมที่เป็นแบบนี้นักเรียนในห้องก็พากันอ้วกออกมาทีละคนทีละคนครูอาจินที่กำลังจะทำพิธีถอดของก็ได้ยินเสียงประกาศยุติการเรียนแล้วก็ให้นักเรียนออกจากตึกเรียนทันทีขณะที่นักเรียนพากันวิ่งออกจากตึกก็มีคนใส่ชุดสีชมพูแป้นเดินสวนนักเรียนเข้าไปครูอาจินกำลังจะวิ่งกลับไปที่ตึกก็ได้ยินเสียงเหมือนนาฬิกาปลุกดังขึ้นครูอาจินก็เลยเดินเข้าไปดูก็เจอเครื่องที่มีข้อความว่า Still looking for Enigma อาจินซึ่งแปลว่ายังคงมองหาปริศนาอยู่ใช่ไหมอาจินไอ้คำว่า Enigma ก็แปลว่าปริศนานั่นเองพอครูอาจินอ่านจบทันใดนั้นเองตัวครูอาจินก็ลอยกระเด็นออกไปเหมือนโดนลมพายุพัดกลับมาที่ยี่หวาที่ยังคงชักตาตั้งอยู่ก็กรี๊ดสนั่นก่อนจะสลบไปส่วนฟ้าก็เกิดอาการอ้วกออกมาเหมือนคนในโรงเรียนและอยู่ๆทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติท้องฟ้าที่มืดๆก็กลับมาสดใสนั่นเป็นเพราะว่าครูอาจินเป่าคาถาปัดเป่านั่นเองฟ้าพอหายเป็นปกติก็เห็นคนใส่ชุดสีชมพูเดินผ่านตาเธอไปเธอก็เลยรีบตามออกไปครูอาจินก็โทรมาถามฟ้าว่าปลอดภัยดีไหมฟ้าบอกว่าเธอปลอดภัยและเธอเจอคนนึงแปลกๆน่าจะเป็นคนร้ายเธอกำลังตามไปดูครูอาจินก็ห้ามฟ้าบอกว่าเขาคิดผิดคนร้ายไม่ใช่มือสมัครเล่นห้ามไม่ให้ฟ้าตามไปแต่ไม่ทันแล้วฟ้าเดินตามมาจนเจอคนคนนั้นแล้วที่ห้องห้องหนึ่งฟ้ารีบเดินเข้าไปหาคนนั้นแต่พอเธอเดินเข้าไปในห้องทุกอย่างก็มืดหมดเธอมองไม่เห็นใครเลยฟ้ารีบบอกครูอาจินในสายโทรศัพท์ครูอาจินเลยบอกให้ฟ้าตั้งสติฟ้าไม่ได้วาร์ปหรือข้ามมิติไปไหนฟ้ายังอยู่ที่เดิมเป็นตอนกลางวันเหมือนเดิมแต่ฟ้าแค่โดนมนต์บังตาครูอาจินบอกว่าฟ้าไม่ได้อยู่ในห้องคนเดียวคนร้ายอยู่กับฟ้าในห้องแน่นอนและด้านหลังของฟ้าคนที่ใส่ชุดสีชมพูคนนี้ก็คือน้ำทรายเพื่อนของฟ้านั่นเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะ จบลงไปแล้วสำหรับคนมนต์เวท EP 2 เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย